พิมพ์เจ็ดนิ้วนะคะงานเตรียมส่งคุณจัญญานะคะ หน้าพิมพ์เรียบเงาไม่มีรอยนะคะ เพื่อลูกค้าเกิดความมั่นใจนะคะเราถ่ายเป็นคลิปส่งให้ดูเลยนะขั้นตอน การทำหน้าพิมพ์ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการไปดูก่อนแพ็คนะคะเพราะว่าทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวช่างแพ็คจะมารับไป ช่างแพ็คจะมารับไปแพ็คนะคะ พอช่างทำเสร็จก็ส่งต่อให้พนักงานแพ็คนะคะ นี่ พนักงานขึ้นแพ็ค อ่าเปิดหน้าให้ดูนิดนึงเปิดหน้าพิมพ์ให้ดูหน่อยค่ะ นี่นะคะหน้าพิมพ์ไม่มีรอยนะคะมันวัดเลยนะคะสองด้าน สองด้านนะโอเคนี่ของลูกค้าคุณกัญญาที่อยู่เชียงใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเวลารับของเนี่ยเอ่อตอนที่แกะกล่องนะคะรบกวนลูกค้าถ่ายคลิปไปให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้สะดวกในการที่จะเคลมของเคลมสินค้านะคะเดี๋ยวให้พนักงานแพ็คนะคะใส่กล่อง มีการรองหัวไปให้เรียบร้อยเพื่อกันกระแทกนะคะรองหัวพิมพ์ค่ะ พนักงานแพ็คเรามืออาชีพค่ะไม่ต้องกังวลใจ ชำนาญการละรองหัวพิมพ์เรียบร้อยอ่านะคะ แพ็คออกมาเป็นรูปสวยงามนะคะเวลาแพ็คเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะก็ของถึงลูกค้า จะไปแบบนี้เลยนะคะอย่าลืมนะคะก่อนแกะกล่องทุกครั้งนะคะถ่ายคลิปวิดีโอตอนแกะกล่องให้ด้วยนะคะจะได้สะดวกในการที่จะส่งเคลมนะคะทางร้านยินดีค่ะถ้าเกิดว่าเกิดความเสียหายจากการขนส่งจริงๆเราเคลมให้ทุกอันนะคะขอบคุณค่ะลูกค้าที่อุดหนุนค่ะสวัสดีค่ะ